ครับสวัสดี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 ครับกลับมาพบกับโหน่งแล้วก็เชฟจำลองอีกแล้วนะครับ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีสวัสดี กลับมาพับกบ
พบกับดิ
แหมใช่ไหม
โอ้
นึกว่าจะไม่เล่น
ครับวันนี้เชฟจะมาทำอะไรครับ
ก็อย่างที่บอกครับวันนี้เรามีปาร์ตี้นะครับเราก็เลยจะต้องทำอะไรแบบอบอบ อบอบย่างย่าง
อบอบนี่ก็คือเป็นเมนูกบอย่างเงี้ยเหรอ
ทอดทอด ถูกต้องเรามาผัดกะเพราแฮ่ไม่ใช่
ใช่
นะครับอันนี้ก็จะเป็นขาหมู วันนี้ไม่ไม่ได้มาทำขาหมูเยอรมัน
ขาหมู อันนี้เป็นขาหน้าหรือขาหลังครับ
ตัวนี้ผมใช้ขาหลังครับผมอันนี้คือขาหลังครับ
อันนี้เป็นตัวผู้หรือตัวเมียครับ
อันนี้น่าจะเป็นหมูกระเทยครับผมดูจากไซรัสนะน่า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 จะเพิ่งไปลงน้าด่างทองด้วย
ฮะ ลงลงของพี่แมนน่ะเหรอ
ลงของพี่แมนเป็นลงของจานแมนมานะหมูตัวนี้
อ๋อ
อ่าวันนี้เราก็ จะเอาหมูนะครับมาอบแต่ก่อนอบนะครับเราจะไปต้มนะครับไปต้มก่อนไปต้มเขา
ต้มให้เขานุ่มก่อน
ให้เขานุ่มใช่เราก็ไปอบให้ให้หนังเขามีมีความเกรียมขึ้นมาใช่มีความกรอบเราก็จะมาทำน้ำจิ้มกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดดำ
เหรอ ซีฟู้ดดำนี่คืออะไร
ซีฟู้ดดำเป็นลักษณะคล้ายน้ำจิ้มซีฟู้ดปกติครับแต่เราจะใส่ตัวซีอิ๊วหวานเข้าไป
อ๋อ
เพื่อกินกับพวกสไตล์ของทอด
นึกว่าใส่ไอ้ไอ้หมึกดำอย่างนั้นไม่ใช่
ไม่ใช่หมึกดำครับ
ไม่ใช่
อารมณ์ก็เหมือนเป็นลักษณะคล้ายน้ำจิ้มหมูกรอบอะไรพวกนั้นแต่ว่ามันจะเป็นซีฟู้ด
หมูกรอบหมูกรอบมีเปรี้ยวมีเปรี้ยวเผ็ดเอาง่ายๆอ่า
ใช่ครับ ใช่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  ใช่
อันนี้จะเอาขาหมูนี่มามาได้มาแล้วทำอะไรต่อครับ
ไม่ได้ทำอะไรเราล้างทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะไปต้มเราจะใส่เกลือใส่เกลือเยอะๆเลยนะครับ
ใส่เกลือ
ใส่เกลือประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ
ไม่พอครับไม่พอครับ
สองช้อนโต๊ะครับ
ไม่พอครับไม่พอครับ
สามช้อนโต๊ะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำหมูดองเกลือกันนะครับผม
<laughs> ไอ้นี่คิดว่าเค็มพอแล้วหรือยัง
เค็มพอแล้วพี่
เหรอ
ที่เราที่เราใส่ให้เขาเค็มเพราะว่ามันจะได้ทำการรัด หนังเขาจะมีความรัดเข้าไปด้วยนะครับแล้วเวลาเรา
เหรอ
เราเสร็จปุ๊บเราก็จะเข้าไปอบ อบไว้ประมาณสักไฟอ่อนนะพี่ก็ประมาณสักชั่วโมงครึ่งชั่วโมงให้เขาเปื่อยไปเลยนะครับ
ได้ อ่า แต่เราต้มเนี่ยต้มต้มต้มนานให้เปื่อยอีกป่ะ
ต้มนานครับเราก็ต้มประมาณสุกก็ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ นาที
อ่า
ครับต้มประมาณนั้นนะครับ
เดี๋ยวรอน้ำเดือดแล้วก็ใส่ขาหมูลงไป
รอน้ำเดือดแล้วก็ใส่ขาหมูลงไป
เหรอและช่วงที่ว่ารอน้ำเดือดนี่เราจะทำอะไรกินดีอ่ะ
ใช่ครับพี่ เดี๋ยวเราก็เอาเอากระท่อมมาต้มต่อ หลังบ้านเยอะไหมพี่
เยอะครับเยอะครับ
หลังบ้านเยอะครับตอนนี้ก็เป็นสมุนไพรนะครับผมเรา
อ่า
ครับล่าสุดทำคลิปกระท่อมกันไปก็เรียบร้อยนะผม
อ่าเหลือง
เหลือง
<laughs>
น้ำเดือดแล้ว
ตอนนี้น้ำเดือดแล้วนะครับ
ใช่ครับผม
แล้วเราก็จะทำการ
เอาขาหมูลงไปอาบน้ำ
เอาทำไมไม่เอานิ้วตัวเองลงไปแช่ก่อนนะ
ขออนุญาตเทเทความร้อนนะครับ ใส่ลงไปเลยครับผม
ใส่ไปเลยแล้วก็ต้มทิ้งไว้
ประมาณสี่สิบนาที
สี่สิบนาที
ได้เดี๋ยวเรามาดูกันสี่สิบนาทีเดี๋ยวเราจะเอาไปอบต่อ
อ่ะ ใช่แล้วช่วงถึงสี่สิบนาทีเราจะทำอะไรกันก่อน
เดี๋ยวเราไปนั่งกินน้ำกินน้ำกินท่า
น้ำท่อมเหรอ
น้ำโอเลี้ยง
ฮะ
ผมเอาโอเลี้ยงมาเอาโอเลี้ยงมา
เอ้ยผมมีชาเขียว
โอเคพี่ชาเขียวผมโอเลี้ยงเดี๋ยวไปนั่งกินโอเลี้ยงรอนะครับอีกสี่สิบนาทีมาเจอกัน
อ่าอาอาเสียงอาจจะยานหน่อยนะครับถ้าเกิดสี่สิบนาทีนะ
นี่ครับขาหมูก็ได้ที่แล้วนะครับผมสี่สิบนาทีนะครับเขาก็จะมีความเปื่อยความนุ่มของเขาแล้วนะครับนี่เดี๋ยวเราจะเอาไปอบอีก
เอาไปอบอีกเหรอ
ใช่พี่เอาไปอบอีกพี่
อะไรเนี่ยอะไรอะไรมะม่วงมะม่วงอะไรเนี่ยมาขวางทำไมเนี่ย
อบแกล้
กับแก้มมา
เราก็จะใส่
แล้วก็จะทำไงต่อครับ
เมื่อกี้เราใส่กันแบบไหนวะ
อ่าไม่ต้องแล้วโอ้โห ทด เออเออแบบนั้นเลยใช่ ได้เลยได้เลย เดี๋ยว อบได้เลยเหรอ
อบได้เลยพี่
เดี๋ยวเราไม่ต้องมีซอสเซิร์ชไม่ต้องอะไรแล้วเหรอ
ไม่ต้องไม่ต้องพี่ไม่ต้องเพราะว่า
มันเค็มแล้ว
มันเค็มแล้วเราต้มกับเกลือไปแล้วพี่ ซอส เค็มแต่ดี
อ่าไหนดูดิ test ก่อนอ่า อยู่แล้วอยู่ว่า
ได้ครับ อยู่พี่อยู่
ดูเดี๋ยวเราก็จะเอาเข้าเตาอบ
ใช่ครับเอาเข้าเตาอบ
อันนี้ทำอะไรครับ
บ้างนิดนึงครับพี่
บ้างเพื่อ
ให้เขาแบบให้เขาแบบสุกสุกทั่วๆเรารู้แล้ว
หกอะไรก็มันสุกตั้งสี่สิบนาทีไม่สุกได้ไงเรา
เราจะให้ให้ให้เขาขับน้ำออกมาครับจะได้แห้งๆใช่ขับน้ำ
ขับน้ำ ขับน้ำนี่คือต้องมีตัวช่วยป่ะ
ต้องมีพี่เนี่ยต้องต้องเปิดต้องสกิปนิด
ต้องมี ต้องมีเล้าลมด้วยป่ะ
ต้องเอาลมนิดนึงต้องสกิปนิดนึง
เหรอ อ๋อนี่นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวดัดดัดมาอ่าให้มันเออ นี่
โอเค
นี่นะครับเรื่องดัดเนี่ยเจ๊จำลองเขาถนัดอยู่แล้ว
ไปครับนี่ครับเราก็จะเอาเข้าเตาอบไปเลยนะครับผม
เตาอบนี่ก็เป็นเตาอบหมูกรอบนะครับก็ที่บ้านผมเคยมีอยู่แล้วนะครับปัจจุบันก็ยังมีอยู่แหละเออของที่บ้านนั่นแหละปะโท
ครับ ใช่ครับพี่ ใช่ครับ
นี่ครับก็ข้างในก็จะมีไฟนะครับมีไฟ เปิดไฟไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวเราก็จะเข้าเตาอบ
อบไว้ประมาณสี่สิบนาที
สี่สิบนาที
ใช่ครับจับเวลาพี่จับเวลานี่เราจับเวลาไว้แล้วนะครับผมนี่เราจับเวลาไว้แล้วนะครับจับเวลาไว้สี่สิบนาทีนะครับผมโอเคนะพี่นะจับเวลาไว้นะ ปล่อยนะไปครับเราไปจับเวลากันต่อ
อ่า
<laughs> นี่ครับตอนนี้ลูกพี่ก็ไม่ไหวแล้วนะครับผมโดนไปตั้งแต่เช้าแล้วนะครับอันนี้เดี๋ยวช่วงรอรอหมูสุกนะช่วงนี้รอหมูสุกนะครับเราก็จะมาตำน้ำจิ้มซีฟู้ดดำนะครับตัวนี้จะเป็นเบสนะครับก็จะมีรากผักชีพริกชี้ฟ้าแดง พริกขี้หนูกระเทียมนะครับใส่ลงไปครับ แล้วก็ตำ สักพักเดี๋ยวก็เดินเข้ามาครับผม เดี๋ยวก็เดินเข้ามาครับได้ยินเสียงผมถ่ายคลิปนะครับได้ยินเสียงครกเดี๋ยวก็เดินเข้ามา
เชฟทำอะไรครับเนี่ย
นั่นไงครับอันนี้ตำจิ้มซีฟู้ดครับพี่
ฮะ
ตำซีฟู้ดครับ
ซีฟู้ด
ใช่ครับเป็น
ซีฟู้ดทำไมมันต้องมีสีดำด้วย
ซีฟู้ดอันนี้เราจะไว้กินกับขาหมูเราจะทำให้เป็นลักษณะคล้ายซีฟู้ดสีหวานสีดำๆ
เหรอ
ใช่ครับใช่
แม่เชฟจำลองนี่แกแกชอบพริกแกงนะอย่างไอ้วาซาบิจะเป็นวาซาบได้เลยนะ
ใช่ครับ
เออนี่อะไรของแกเนี่ย
อาหารมันคือวิทยาศาสตร์พี่เราไปได้เรื่อยๆพี่
เหรอ วันนี้ผมก็ไม่ใช่วิทยาศาสตร์นะผมเนี่ยไสยศาสตร์เลยเมาตาลายเนี่ย
ใส่มะนาวเข้าไปครับผม ใส่มะนาวเข้าไปครับ ใส่เข้าไปเลยครับ ใส่มะนาวเข้าไปนะครับ
ก็พริกเยอะขนาดนี้นะครับมะนาวต้องเยอะนะครับโอ้โห ไหวไหมเนี่ย
ไหวครับไหว ผมมาไหวพี่ไหวหรือเปล่า
ไม่ไม่ผมว่าไม่ไหวแล้วโอ้โห
แก๊งนี้ไม่มีแผ่วนะครับแก๊งนี้ ใส่ไปเลยครับผม ตามใจชอบครับ
นี่นะครับก็การใส่มือนิ่งมากเลยนะครับโดนไปหลายโบกแล้วนะครับเชฟจำลองเนี่ย
นิ่งกริกนะครับผมน้ำตาลนะครับ
อันนี้คือน้ำตาลนะครับ
น้ำตาลทรายขาวนะครับผมหรือใครจะมองเป็นทรายแดงก็ได้นะผม
แล้วก็ตามชอบครับโอ้โหน้ำตาลนี่จะใส่มาหมูลานเลยนะครับนี่
ตามชอบครับ ตามชอบครับ
เตรียมตัวตัดขาได้เลย
อันนี้ก็ ผงหมออ้อยนะครับ
นะผมไหวอ่ะ
ผงหมออ้อยนะครับผม
อืม
กินแล้วหมออ้อยไม่ค่อยอยู่นะครับ
อ่า
ใส่เข้าไปครับผม
ไม่อยู่นะไปก่อนงอกครับ
ใช่ครับไปก่อนงอกหมออ้อยไปก่อนงอกครับผม นี่ครับเราจะทำซีฟู้ดดำนะครับเราก็จะซีฟู้ดที่เราทำนะครับใส่มาอย่างนี้นะครับผม
แล้วมันดำแล้วหรือยังอ่ะ
ยังครับผมแล้วเราก็จะ
ใส่ซีอิ๊วดำ
ซีอิ๊วดำลงไปนะครับ
ซีอิ๊วดำอ๋อพี่หน้าปกติใส่ซอสหวาน
ใช่
แต่นี้ซอสหวานไม่มีแล้วก็เอาซีอิ๊วดำมาแหละแต่แต่ว่าน้ำจิ้มเราใส่น้ำตาลเยอะๆหน่อย
ใช่ ใช่ครับผม
ก็เลยเป็นซอสหวานไปเลย
ใช่ครับ
อ๋อแบบนี้เลยนะครับอื
เราก็จะไปกินกับ
ม
ขาหมูของเรานะครับผม
อ๋อได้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 
ดูความ ได้ครับดีครับผม จะไปครับ
หมูก็อบไปครบเวลาแล้วนะครับ เออเดี๋ยวก่อนขออนุญาตครับ ใช้ผ้าก่อน นี่นะครับมาดูกันมาดูกัน โอ้โห มาดูกันครับมาดูครับ อ้ายตาย ตาย ตาย เอาผ้ามาผ้ามา ทิชชู่ทิชชู่เออโธ่เอ้ย
โอ้ก็รู้ว่ามันร้อน
นี่ นี่ดู ดูโอ้โหผลงานเชฟจำลอง อะไรเนี่ยโอ้โห ขาหมู มันมันฟูกรอบอย่างนี้วะเนี่ยเฮ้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 ยไม่หลงกลแล้ววางก่อน ตอนนี้หมูของเราก็เย็นตัวลงแล้วนะครับก็เอาไว้ให้เย็นเลย
ฟังเสียงใกล้ๆครับมาฟังเสียงใกล้ๆครับผม อันนี้ไม่ใช่กรอบธรรมดานะครับแข็งด้วยนะครับผมทุกคน
อะไรแข็ง
หมูแข็งหมูแข็ง
เหรอ
คนไม่ได้แข็งนะผม
เฮ้ยแสดงว่าตายได้แล้วเหรอ
ไม่ตายสิได้หมดอะวันละคืนละสี่ห้าได้หมดอะ
เหรอ สี่ห้าปิดเลยเหรอ
ลุกเยี่ยวดิ นี่นะครับ
มาดูครับมาดูครับ
ดูดูความกรอบครับผม
นี่
ดูเสียงมีดลงนะครับ
โอ้โหสนั่นสนั่น
อืม
เนื้อนุ่มนวล
ชิมชิมชิมหนังดีกว่าอันนี้อันนี้พี่ทานได้ใช่ไหมเนี่ย เราลอกแต่หนังก่อน
หนังนี่เหมือนกับหนังหมูหันเลยนะครับ
ใช่ครับผม
น้ำจิ้มเราก็ได้แล้วนะครับได้มาแล้วนะครับน้ำจิ้มก็เป็นน้ำจิ้ม
ได้แล้วครับ ซีฟู้ดดำครับ
อ่าซีฟู้ดดำ
ใช่ครับพี่
ฟู้ดดำมา เดี๋ยวก็จะมาชิมกันนะครับนี่นะครับน้ำจิ้มซีฟู้ดดำนะครับ เดี๋ยวก่อน เอาชิ้นน้อยๆหน่อยเดี๋ยวเยอะๆเต็มปากเต็มคอโอ้ยังร้อนอยู่ยังร้อนอยู่
โหหนังเป็นแบบหมูหันเลยนะครับผม
เอาครับเอาครับ
อือหือ
อืม
เอาหมูหันเลยนะครับทุกคน
อืม
เอาหมูหันเลยพี่
น้ำจิ้มนี่ก็คือ ซีฟู้ดใส่ซีอิ๊วดำ
อืม
แต่จริงๆแล้วเนี่ย เชฟจำลองจะจะใส่ซีอิ๊วหวานแต่ซีอิ๊วหวานไม่มี ก็เลยเอา น้ำจิ้มซีฟู้ดหวานๆหน่อย
อือหือ
แล้วใส่ซีอิ๊วดำ
อืม
อือหือเป็นไงครับ
อร่อย ต้มก่อนทุกคนต้มแล้วก็ไปอบ
โอ้โห โหน้ำจิ้มแปลกแปลกมาก
เด็ดไหมเข้ากันอยู่นะ อืม
มาครับเดี๋ยวเราก็จะมาดูเนื้อกัน อันนี้ต้มสี่สิบนาที
อร่อยครับ
อบอีกประมาณ
ชั่วโมงสองเกือบสองชั่วโมงชั่วโมงครึ่ง
อ่าชั่วโมงครึ่ง
อืมดูเนื้อครับ
แสดงว่าอยู่ในความร้อนอยู่ประมาณสองชั่วโมง โอ้โห ขากิดไปแล้ว
ดูเนื้อครับ ดูเนื้อครับดูความเปื่อยของเนื้อนี่
โอ้เปื่อยเปื่อยเปื่อย
ดูครับ เปื่อยเป็นขาหมูตุ๋นเลยนะครับผมทุกคนโอ้ยร้อนร้อน ได้การพี่
เออเฮ้ยเหมือนขาหมูตุ๋นเลยว่ะ
ขาหมูตุ๋นเลยครับ อืม
อันนี้นี่มันก็คล้ายๆขาหมูเยอรมันนะ
ใช่พี่อารมณ์เลย
สูตรทอดกับสูตรอบเนี่ย
ใช่ อืม
อืม แต่ว่า เราไม่ต้องมี สมุนไพรอะไรมากมายในการต้มหมูนะครับเพราะว่า
ใช่ครับ
เรา
มันจะมันจะได้ไม่ดำ
เรามี เรากินกับอ่าวซีอิ๊วใช่ไหม
ใช่
น้ำจิ้มน้ำจิ้มดำแล้ว
ใช่ แล้วเกิดเราไปปรุงมันเยอะครับเวลาเราเอาไปอบหรือเอาไปทอดนะครับหมูมันจะมีความไหม้ เราจะเอาแค่แบบว่าต้มแค่ใส่เกลือธรรมดา
อืม
ให้เขามีรสชาติเลยนะอย่างเดียวแล้วก็เอาไปอบ
อืมอืม
ไปครับไปครับ
เว้ย